สวัสดีครับ วันนี้มาดูพระผงของหลวงพ่อเย็นวัดบ้านแลงนะครับ สร้างเมื่อปี 2496 ชื่อพิมพ์ว่าสามเหลี่ยมแขนหักศอกนะครับรุ่นนี้ พิมพ์นี้เท่าที่เห็นจะมีเนื้อนี้เนื้อเดียวนะครับ เป็นเนื้อเขียว เป็นเนื้อว่านนะครับ เป็นเนื้อว่านผสมผงครับ แบบเดียวกับพระภาคใต้นะครับ พระสายใต้อะไรอย่างเงี้ยครับ พระว่านจะมีลาขึ้นนะครับ ลาขาวๆเนี่ยฮะ เป็นลาว่านนะครับพวกนี้ แม่พิมพ์เป็นหินมิดโกนนะครับ หินมิดโกนหินลับมีดนะครับ แกะเป็นแม่พิมพ์หน้าเดียวนะครับ แล้วกดพระไปนะครับ ด้านหลังจะเรียบนะครับเพราะบล็อกแม่พิมพ์มีด้านเดียวนะครับ ใช้ไม้กระดานกด กดลงไปนะครับ แล้วก็เคาะเอา พระออกมานะครับ ภาคนี้ผิวจะ slope นิดนึงนะครับ ช่วงนี้จะ slope ช่วงนี้คือในแม่พิมพ์นะครับ อยู่ในแม่พิมพ์ ช่วงนี้คือช่วงที่ตัดออกไปนะครับ ของมีคมตัดออกไปนะครับ ชุดนี้ นะครับ เป็นจุดดูจุดหนึ่งเลยนะครับ ชุดนี้เห็นไหมฮะ ตรงนี้จะเป็นรอยตัดออกไปนะครับ รอยตัดออกไปนะครับ อันนี้อยู่ในแม่พิมพ์นะครับ พิมพ์จะคมเห็นไหมครับ พระหินมิดโกนคมนะครับ ค่อนข้างคม จะคมกว่าบล็อกทองเหลืองด้วยซ้ำนะครับ เห็นไหมครับ บล็อกหินมิดโกนเนี่ยเวลากดพิมพ์จะค่อนข้างคมนะครับ เห็นไหมครับถือว่าเป็นการกดแบบโบราณนะครับ สมัยนี้เขาใช้บล็อกทองเหลืองกันแล้วนะครับ พระมวลสารดีนะครับ พิธีใหญ่นะครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ มาเป็นประธานในพิธีปลุกเสก คนเล่นสายวัดปากน้ำเขาก็เล่นกันนะครับ พระรุ่นนี้นะครับ น่าสะสมทีเดียวนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ เป็นของดี ของระยองอีกชิ้นหนึ่งเลยนะครับ อย่ามองข้ามครับ ผ้าแบบนี้เจอที่ไหนเก็บครับ โอเคครับ วันนี้มาแนะนำแค่นี้นะครับ ลืมบอกไปนะครับ มีปลอมแล้วนะครับ ผ้าพิมพ์นี้ ดูดีๆครับเนื้อหา เก๊ยังห่างครับ โอเคครับ สวัสดีครับ